ซื้อน้ำแข็งมาอย่างน้ำแข็งตู้เย็นยัง
ตะไล 30 เซนครับ สิออกศึกแล้ว
ซื้อมาหั่นนี่ล่ะ บ่ฮู้ มาหั่นลิ้นเราแบบ
เดี๋ยวบ่เห็นหู
เอาเพิ่นเอาไปเซ็ตหยังนี่
บ่ได้เซ็ต
ไปเอาไปเซ็ตโต๊ะ
เนี่ยเรียบร้อย ได้เตรียมออกครับ ได้ถ่ายให้
บอก ให้เรานับก่อน หนึ่ง บอกซื่อๆ
จวดท่าเดียวครับ จวดท่าเดียว ดันครับ ดัน ดัน โอ้
โชคดี โชคดี
เรียบร้อย
สี่ไปหาคนยัง แล้วคือสูง
ตะไลต่อเลยครับ
นั่น ห้านี่มันเดือดกว่าโต
บ่แม่นมาหานี่ สิกำลังสิจับปึ๊บ มันสู้ใส่ตีนข่อยแฮงโพด โอ้ย ยาวไปเลย ล้ม ล้ม
โอ้ย สัญญาณ สัญญาณก็เลยเนาะ
เฮ้ย อ้าย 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 พุ่น
มาไม่นั่น วัน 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 ไปต่อเลย ไปต่อเลย ต่อเลย วันอันนี้
เอาแต่ไหนไม่ยังมวย
โอ้ หันไปทางพุ่น จับขึ้นไปทางฟ้าพุ่น สี่ไปหาคนยัง จับขึ้นทางสูง
โอ้